ฟิกเกอร์ ไปดิต่อย ไม่ทันละเออไปเลยไปเลย เดี๋ยวสู้ ปุ้ม ไปแล้ว กลับมาแล้วไม่ เอาโมกุส ตึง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 ไม่ช็อตดิตึงตึง ตึงตึง ตึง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  ตึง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  ไม่ได้หรอกต้นเกมมันไม่ได้ โอ้บอดี้บ็อก
เฮ้ย เฮล
ว้าว what is that
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
บอดี้บล็อกไง บอดี้บล็อก
มันฟิกเกอร์เข้ามายิงเลย
บอดี้บล็อก
ไม่ไม่มันมันมันตีธรรมดาตายเมื่อกี้ไม่ใช่สกิล
ไม่ทำไง ตี
เองน่าจะรีบระเบิดโลเมื่อกี้แต่ไอ้สโลมันอะน่าจะได้หนีทัน
โลโล ไม่ ไม่ทันเอลสู
ตุ้ม ลิงหายไปเลย โอ้มันขึ้นมาบนมันขึ้นมาบนแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา
บนอะไรล่ะ การ ฆ่าฆ่าโดน
ยิงมันยิงมันโมเลน
ฆ่าโดนฆ่าตาย
อาซีเนี่ยเกือบ
เฮ้ยทุกคน
เกือบเดท
ทุกคน เข้าเอลสูมาลงล่าง
นี่มาเอลโซอยู่กลางนี่แหละ
ล่างเรียบร้อยเร็ว เพื่อนตามมา ตามมา
เอาโมกุส
เอฟอร์ เว คนเจอคนเจออะไร โอ้
เอลสูช้าไป เอลสูแพ้เดอะแฟร์ มังกรเอาได้ก็เอาเลยไปละ
มันจะฟ้าเกิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอบูคองกัน ถ้าบูคองมาก็จะต่อยมัน เฮ้ยแรด
และ เดี๋ยว เฮ้ยทำไม
ทำไมไม่โดดมาเอ้ย
ข้าเพิ่งสี่เมื่อกี้
ไปนะโอ้โอ้โหโอ้โห ไม่โดดเหรอ
ทำไมโดดไม่ติด
ทำไมโดดไม่ติดอ่ะเหมือนเองยืนมอบเลยทำไมเองไม่โดดวะ ไม่จริงใช่ไหม
โอ้โหอะไรวะ เอ้ยเมื่อกี้สงสัยเมื่อกี้ข้ารีบไปหน่อย อะไรนะไอเล
ใช้สปุกกี้แมนแล้วตอบว่าอีเขตแต่เดี๋ยว
โอเคมาติดละ
มีใครฟาร์มอยู่ไหมตอนเนี้ย วูคองฟาร์มแดงอยู่หรือเปล่า
ไม่มีนะ
แกฟาร์มฟาร์มแดงอยู่ ปึ๊บปล่อยแล้วก็หนีร้อย และและไม่หนีอ่ะและไม่หนีวงเดอะแฟตอ่ะ โห ก็ตายดิ
สวย ฆ่ามันโมเดนโมเดน โมเดน
หัวเลนตายกันไปกันไป
เดี๋ยว
แม็กกี้อยากโดดไหมอ๋อไม่มีโดดเหรอ่ะ
ป้อม
วูคองลงมา
ไม่
หรือเปล่าไม่ลงดิมันมันน่าจะขึ้นแล้วแหละอย่างเงี้ยมันไม่ลงแล้ววูคองอ่ะ
กินกำลัง
อ๋อโมเลนหาย
กินกำลังอยู่
เป็นโมเลนไปล่างเดี๋ยวไปล่าง
ลองอะไร ลอง
ปีดแบบนี้ ปีด เฮ้ยเลนบน
ล่าง
เฮ้ยวูคองวูคอง
ไม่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  โอ้โห
โอเคเดอะแฟตตาย <laughs> สามหนึ่ง
What did you do ไม่
ยิวบาทอน
เล่น ชนะ ใช้ชีวิตยังไง
ตอนนี้คนที่เปิดลำโพงมีแค่ เองกับข้าโอเค
คนอื่นเลย
คนหายไปในวิกฤต
เราทำไม โอเคล่าง เราไปล่างที่
เนี่ยวิ่งละโอ้โหโลหโลหายเลยมาปุ๊บโลหายเลย เฮ้ย แรด
อ่า
อ้าว ต่อยคนดีกว่ามันน่าจะลงมาตรงเนี้ย นี่นี่นี่เป็นไงเจอเดอะแฟตหน่อยหลบได้มาดิ มังกรได้ไหมอะได้อะโอเคดีมาก
ไม่น่าถึง ครับ
ลิง
บน
บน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 ปล่อยลิงไปปล่อยลิงปล่อยลิงไปเมื่อกี้วิ่งไปเลย
อืม เอ้ยไอริอย่าห้าวนะไอริอย่าห้าวนะไอริเพื่อน ห้าวเกินห้าวเกินไอริ จะตีแท้งเหรอห้าว
ระเบิด
เออ
ไม่โดน <laughs> ทำไมไม่ทำไมไม่โดนอ่ะเมื่อกี้วงก็ถึงนะ
แรงจริงนี่หว่า โอ้ no โอ้ no
โอโนเจนโตโดใส่มันจะเข้ามาฟันป้อมแล้วเมื่อกี้
โดนใคร
เรียบร้อย ป้อมแตกแล้วอย่างเงี้ยปล่อยเลย
โดนใคร ไม่เป็นไร เฮ้ย
มีมีมีความหมายก็คือเรื่องมันจะลดพอป้อมยิง โอเคดีที่ไอเอาอีไม่ใช้มานานี่คือข้อดีมัน เฮ้ยเดี๋ยวโดนงัด
เข้าก่อนพี่เข้าก่อน พี่พี่
เปิดให้ไงเฮ้ยโดนแล้วดัน
ฮิว อ่า เข้าสายฮิวอะ
ป้อมยิง
เข้าสายฮิวอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้อมมันยิงแรงอ่ะป้อมอย่างแรงเลยเมื่อกี้ โอ้
โอ้ยสิอีวี
สองร้อยเก้าแปดก็ฝั่งนู้นสองร้อยยังไม่ถึงสามร้อยโอเคได้อยู่ได้อยู่ ถ้าออกตอนนี้สามร้อยสิบสาม เออออกเลยก่อนจะได้ต่อยแรงๆ
เดี๋ยว
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของฝั่งนู้นน่าจะเป็น แรด กับซิปนี่แหละแล้วเรามาก็ไอริ
มันสามารถเดอะแฟตได้ ไทย
ทำไมวูคองวูคองรีบอ๋อวูคองเล่นแบบไม่ออกรองเท้าต้องการเอา damage เลยโอเคเข้าใจละ
เฮล ไม่
เอ๊ะหนีอ่ะเนี่ยอันนี้หนีมากเหรอ
โดนฟัน โดนฟัน
โอโนโอโน ดันกลางไม่นะเคลียร์ได้แล้วมันดันกลางแน่เลย ทันไหมเนี่ยคิดว่าทันไหม ทันแหละ ทำไมมีคนเหมือนมีคนอยู่ในพุ่มไม้เลยเมื่อกี้ วิ่งชนใครวะ ลิงเหรอ
ได้ ไอ้เจ๊คงมองไม่
เป็นใครไม่รู้อ่ะ
เออเจ๊มองไม่ มา
เชียบ
ทำไมไอริถึงออกออกอะไร
มันเพิ่มเกราะแล้วก็ลด cooldown และเพิ่ม damage ได้ไง แล้วมันก็มีประโยชน์ตรงที่มันตัดเลือดได้นั่นแหละข้อดี ข้อดีหลักก็คือมันเป็น item damage ที่มีลด cooldown แค่นั้นเอง เพิ่มเกราะด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ็งไอริยังไงอยู่ไอริจะเอาตัว
ดูดิไอ้ที่ไอ้รีทีมนู้นเงินมันนำอ่ะให้เปรียบเทียบยังไงอ่ะมันไม่เท่ากันอ่ะ
แต่ก็ไม่เท่านะ
มันนู้นได้เปรียบเยอะเลย
ไอริ เอลิ
ใช่แรงอยู่แล้วหมดออกของอะ ลิงทำอะไร เจอเดอะแฟนหน่อยเป็นไงล่ะ นี่แน่
เอ๊ะมันยิงเองแน่
เจอแบเรียเลย
ซ้ายซ้ายระวังพุ่มซ้าย เอลสุ ไอ้ลิงลิงลิงเกิด
อยู่ตรงนี้
ลิงเกิดลิงเกิด
ปล่อย เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาคลิปมันก่อนแล้วกัน
อย่าห้าวอย่าห้าวขอร้องอย่าห้าวขอร้อง
เอ้ยผู้คอนติใส่อากาศ <laughs> ไปแล้ว
เดี๋ยว
ควรป่าต่อ เมื่อกี้ลงมาช่วยเพื่อนเลยก็ได้นะหรือจะอยู่ต่อ
ไม่เป็นไรได้มี
อย่านะอย่าไปนะ เนกา ยิบหายเลยระเบิดทีละคลิประเบิดตุ้มตาม
เมื่อกี้อันติปลอมแล้วอันติปลอม
โดดไปหาเพื่อนเลย
โอเคแต่นี่ไม่มีใครไฟ
ปล่อย อ้อยไม่ก็ไอริอ้อย ไม่หันละเออไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย สวยเดอะแฟต ลุยสองตัวสองตัว
เดี๋ยวทุบ
แล้ว โซ่
ปุ้ม
ชุบ
ไปแล้ว
เฮ้ย
กลับมาแล้ว
โอ้ย
อีเดี๋ยวโดนวูคองต้องรีบวิ่งก่อน
วัววัวคลองแรงมาก
เอา วูคองมันตีตามความเร็วได้อะแบบ ต่อให้วิ่งหนีไปแล้วอะ damage มันก็ยังขึ้นอะอันนี้แอนิเมชันขึ้นว่าไม่โดนนะแต่ damage อะขึ้นว่าโดน ติกี้แหละฟัง
แต้มเดียวแล้ว
ไออาร์ ตอยไม่ต้องก็ได้เอาไกอาร์มาวิ่งตามเพื่อนอะ เออ
เย้ ทุกคนโจมตีสมูทตี้คิมิโน
เดี๋ยวแฟลชแดงแล้วนะเดี๋ยวเราไปหนึ่ง
สวยละสวยละ
ลิงอยู่ไหนอะ
สวยละไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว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 เข้าว้าไปนะ
เอออ่ะฮะ วับวับมาวับมา เข้ามาเข้ามาอันนี้วับเป็นการขู่ใช่ไหมไม่ให้มันเข้ามาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่บางทีเขาไม่ได้เกิดเราเห็นว่าเองมาอยู่ ทอมแข่งแข่งกัน
อุ้ยโอ้โหเอสุเกือบยิงเอสุอยู่แถวนี้เอสุอยู่แถวนี้ มันอยู่พุ่มไม่ทันละมันออกมาละ วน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 
พูดไปแล้วไม่ดูห้องดู โอ้โห
โอ้ยสันหลบก่อนหลบไอรีแป๊บเออไอรีไปตีแล้วดีมาก ลิงมาลิงมาลิงมา
ทำไมที่เราทำไงดี
ไปแล้วแบรี่อาเลนวิ่งหนีแล้ววิ่งกลับไปอีกรอบ ขอเลื่อนหน่อย
อ้อมอ้อมอ้อม
นี่แน่ นี่แน่แนท
ผมทำแบบแบบ
เฮ้ยเอสุรุม
โอ้
โอ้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  ระเบิดปล่อยตัวระเบิดแล้วตอนนี้ ป้อม
ทำป้อมอยู่ทำป้อมอยู่
เขียวโอ้โอ้ เกือบตาย
ทอมไม่ต้องกลับบ้านทอมไม่ต้องกลับบ้าน
ไปละกลับละไม่มีดูดเลือดเลยต้องกลับก่อน อีรอดได้ไงเนี่ยน้ำลายน้ำลายซิปเขียวหน้า
เออแต่ว่ามันจะได้เกิดน้ำลายมันจะได้เกิดเจ็บโดนข้าง
ตัวระเบิดเนี่ยตู้ม
มันอยู่
โมเลนโมเลนโอเค โมเลนยังปลอดภัยอยู่นึกว่าโมเลนจะโดน
ทอมพี่เนทเออ ไหวไหม
เฮ้ยข้าเห็นเอสูน่ะเอสูโดนหนีละ
เฮ้ยข้าว ข้าวจริง
ขอให้รวยขอให้รวย
นี่
เกือบโดนยิงตาย
มันก็เป็นอย่างเดียวเลย
หน้าที่แทงนี้แหละเป็นกระสอบทราย ถ้ากูแบบวิ่งเข้าไปแล้วโดนสไนยิงเงี้ยทำไงดีเมื่อกี้
เลย
เออขอเล่นหน่อยหนึ่งนัดไม่ตายแล้วเห็นไหมว่า
เดฟ ไม่ถ้าได้แอซิส แต่เมื่อกี้แบบใครอยู่เคยอยู่ใกล้ๆแล้วถ้าได้แอซิส
แบรี่เลนเป็นเอพี
ว่าว่าเดี๋ยว
เบอร์เบอร์ไม่ไม่ไม่เองนัดที่สองไป
เบอร์ เบอร์
อ่ะตอนอีกแล้วมา
ซื้ออะไรมา ซื้ออะไร
วาย
เป็นไปหรือเปล่าล่ะ
คืออะไรล่ะ
สุ่ม
ขอดูหน่อยสลัดนะสลัดกับอะไร
ตลาดตลาดอะไรที่ไหนไม่ใช่
อ๋อสาโค
เฮ้ยดูดิ
ปะทู
เฮ้ยดูเลือดกูกูได้เต็ม
เมื่อกี้